สวัสดีครับมาพบกับการรับพลังบวกฟรีๆกับช่อง Horajarn Channel พลังจังพลังบวก600ล้านกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของ การพยากรณ์ลัคนาราศีมีนและราศีกุม ช่วงระหว่างวันที่ 29 มิถุนายนถึง 28 กรกฎาคม 65 นะครับท่านจะได้รับชมการพยากรณ์นะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักและตัวเลขโชคนะครับ มารับชมการพยากรณ์ของทั้งสองราศีกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่มีนในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับดาวที่ให้คุณต่อชาวมีนต่อชาวปลาว่ายทวนน้ำ นะครับในช่วงนี้ก็ได้แก่ดาวอาทิตย์และดาวพุธนะครับกล่าวคือนะครับในมุมของอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ย ที่รบกวนความคิดของคุณอยู่เนี่ยจะได้รับการแก้ไขในเร็ววันนั่นเองนะครับโดยมักจะได้ความช่วยเหลือจากเพศหญิงนะครับ ทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ย ที่รบกวนจิตใจเนี่ยคลี่คลายไปมากนะครับอันนำไปสู่ความสำเร็จในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับอีกทั้งนะครับ สิ่งที่ร่วมแรงร่วมใจกันมานะครับกับแฟนกับคู่รักของคุณเนี่ยกับหุ้นส่วนของคุณเนี่ยเรียกว่าได้รับการ ผ่าน นะครับด้านความคิดบวกกับการเรียนรู้อย่างเต็มที่แบบมองภาพรวมในสิ่งที่ทำอยู่อย่างทะลุปลุกโปร่งแล้วนั่นเองนะครับก็เหลือเพียงแค่ รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับที่งานตำแหน่งโครงการต่างๆที่ทำอยู่เนี่ย จะช่วยกันนะครับประคับประคองนะครับและลงเอยกันด้วยความผลสำเร็จในท้ายสุดที่ดีนั่นเอง ในเรื่องของมุมความรักเนี่ยคุณกับแฟนนะครับปรึกษาหารือร่วมมือกันสร้างความมั่นคงความมั่นคงนะครับให้กับครอบครัวของคุณมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งในเรื่องของมุมการค้าการลงทุนในหลากหลายช่องทางนะครับที่ พวกคุณล้วนศึกษาความเป็นไปได้มาครบถ้วนแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนจะหล่อหลอมให้ความรักของพวกคุณเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับและนำไปสู่ ความรักที่เข้าใจกันและกัน มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับหรือกรณีคนที่ยังไม่มีแฟนนะครับ และหรือกำลังศึกษาดูใจกับใครบางคนอยู่เนี่ย ก็เป็นช่วงที่ความรักเนี่ยถือว่ากำลังออกดอกออกผลนะครับเพราะว่าผ่านการศึกษาดูใจดูนิสัยใจคอนะครับกันมาสักพักใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับรวมถึงผ่านการ เรียกนะผ่านการกรองนะครับด้วยสายตาและประสบการณ์ของญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายนะครับที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วนะครับจึงทำให้ความรักของพวกคุณเนี่ยมีความก้าวหน้าไปอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญทีเดียวนะครับพ่อแม่ต่างฝ่ายก็ต่างไฟเขียวนะครับในการที่จะให้พวกคุณคบกันต่อไปแล้วนะครับโดยอยู่ในสายตาพวกท่าน เป็นสำคัญนั่นเองนะครับมาดูมุมการงานกันบ้างมุมการงานสำหรับชาวมีนในช่วงเวลานี้นะครับพวกคุณ ชาวมีนเนี่ยผ่านอุปสรรคเรื่องงานมาได้นะครับด้วยความช่วยเหลือของญาติผู้ใหญ่ทำให้สิ่งต่างๆเนี่ย ที่พึงกังวลนะครับที่ต้องกังวลเนี่ยมันเรียกมันพังทลายหายไปหมดแล้วนะครับกลายเป็นความหวังอันเรืองรองนะครับด้านการงานนะครับที่จะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของความคืบหน้านะครับแม้ว่ารายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับจะยังมีอะไรที่จุกจิก ยังวุ่นวายอยู่ยังจัดแจงไม่เรียบร้อยอยู่ยังไม่ได้รับการแก้ไขทั้งหมดนะครับแต่ภาพรวมๆนะครับโครงรวมๆเนี่ยล้วนคืบหน้าไปมากแล้วนั่นเองนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวค่อยๆแก้ไขไป ให้ทุกอย่างมาเรียบร้อย แบบค่อยเป็นค่อยไปก็ยังทันท่วงทีนะครับ ฉะนั้นนะครับภาพรวมเรื่องงานไม่น่าห่วงเลยนะครับ มาดูมุมการเงินของชาวมีนกันบ้างการขอความช่วยเหลือด้านการเงิน จากคนอื่นจากแหล่งเงินทุนต่างๆเนี่ย ล้วนได้รับผลดีนะครับได้รับความอรุ่มอร่วยเห็นอกเห็นใจนะครับจึงทำให้การเงินของพวกคุณเนี่ย จะลงทุนทำกิจการอะไรบางอย่างเนี่ยไม่เกิดอาการสะดุดนะครับและสามารถไปต่อได้อย่างทันเวลาและทันท่วงทีนั่นเอง มาดูมุมตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับตัวเลขนำโชคสำหรับชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับดาวเด่นๆก็ได้แก่เลข 4 เลข 6 และเลข 2 นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวราศีมีนมาต่อกันที่ชาวราศีกุมกันเลยนะครับ ชาวกุมชาวหม้อน้ำเนี่ยดาวที่ให้คุณและเพิ่มพลังบวกให้กับชาวกุมในช่วงนี้ที่เห็นได้ชัดมากๆก็ได้แก่ดาวเกตและดาวศุกร์นั่นเองนะครับส่งผลบวกในเรื่องของชาวหม้อน้ำเนี่ย จะบ้าและทุ่มเทเรื่องของการสร้างความมั่งคั่งนะครับให้กับการเงินของคุณนะครับสร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจของตัวคุณนะครับไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณพร้อมที่จะทุ่มเทแบบเต็มที่แล้วนะครับเพื่อให้ สิ่งที่คุณลงแรงลงไปเนี่ยออกดอกออกผลงอกเงย และหรือพร้อมที่จะทำให้มันเสร็จสมบูรณ์หรือเกือบสมบูรณ์แต่ต้องพอเพียงกับการรองรับของการขยายธุรกิจของพวกคุณด้วยนะครับและพร้อมสำหรับการสร้างรายได้ให้กับคุณในระยะยาวนั่นเองนะครับประเภทแบบหวังกินยาวๆสร้างความมั่งคั่งอย่างยาวนานทำนองนั้นนั่นเองนะครับการทุ่มเทที่คุณ เทหมดหน้าตักเนี่ย และใช้สรรพวิชาต่างๆเนี่ย ที่คุณสะสมมาทำมันให้ดีที่สุดเนี่ย เท่าที่คุณจะหามาได้และทำมันได้นะครับและสิ่ง เหล่านี้เองนะครับ ก็จะทำให้คุณมั่นคงนะครับมั่นคงกว่าเดิมแน่นอนอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ มุมการงานนะครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับ งานเนี่ยคุณพยายามที่จะ ต่อยอดงานที่ทำค้างๆอยู่นะครับให้มัน perfect มากยิ่งขึ้นและพร้อมที่จะสร้างกำไรให้คุณได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ และงานที่ทำเนี่ย กับหุ้นส่วนนะครับ ก็ถือว่าทำหน้าที่ กันได้ด้วยดี การตัดสินใจต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อสร้างทั้งเรื่องแรงงานเครื่องมือต่างๆเครื่องกลหนักๆต่างๆชาวกุมเนี่ยชาวหม้อน้ำเนี่ยล้วนทำการตัดสินใจได้ดีนะครับด้วยความช่วยเหลือและร่วมมือร่วมใจของทีมช่างหรือผู้ที่เกี่ยวข้องต่างพร้อมใจกันให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับฉะนั้นสิ่งที่ ทำให้คุณผ่านมันไปได้ด้วยดีเนี่ย ก็จะเกิดจากความมุ่งมั่นที่ไม่ย่อท้อและอดทนต่อความสำเร็จ เป็นรูปเป็นร่างในช่วงนี้นะครับพลังใจและพลังความร่วมมือของพวกคุณนะครับกับ ความถนัดในสายงานต่างๆเนี่ย จะทำให้คุณนะครับก้าวหน้าในการงานไปอีกขั้นหนึ่งแน่นอนนะครับ สมกับคำนิยามว่านะครับชาวกุมการงานก้าวหน้าไปอีกขั้นแล้วนะครับมุมของการเงินนะครับการเงินของชาวหม้อน้ำนะครับเรื่องรายได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ พวกคุณเนี่ยวางแผนนะครับระยะยาว ไว้บแล้วนะครับมันต้องสอดคล้องกันกับแผนงานที่คุณกำลังทำอยู่และจะทำต่อไปนะครับหากคุณทำมันอย่างมั่นใจนะครับและเชื่อมั่น พร้อมทีมเวิร์กที่ดีแล้วก็เชื่อมั่นได้เลยครับว่ารายได้อันมั่งคั่งและ มั่นคงนะครับของคุณไม่หนีคุณไปไหนแน่นอนนะครับ และสิ่งที่จำเป็นที่สุดของคุณยามนี้ก็คือพื้นฐานทางการเงินอันแข็งแกร่งของคุณนะครับและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของคุณที่ได้สั่งสมมานะครับเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนั่นเองมาดูในเรื่องของมุมความรักกันบ้างมุมหัวใจนะครับชาวกุมคนที่ยังโสดอยู่นะครับต้องการหรือหาแฟนใหม่ๆเนี่ย หากช่วงนี้มีคนเข้ามาใหม่ๆนะครับจะมีปัญหา กับใครปัญหากับญาติผู้ใหญ่ไงครับ ที่ไม่ค่อยจะเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับ หรือ ท่านเหล่านั้นนะครับมองว่าคนที่เข้ามานั้นนะครับไม่ผ่านในสายตาของท่านนะครับ เรียกว่าอาจจะไม่เหมาะสมกับคุณนะครับมันอยู่ที่ว่าคุณจะสานต่อหรือเปล่านะครับและคุณรับรู้เรียนรู้กันดีพอแล้วหรือยังนะครับและเรียนรู้ในครบทุกแง่มุมต่างๆที่ซ่อนอยู่ นะครับแต่หากคุณยัง ฝืนคบกันต่อนะครับแน่นอนงานข้างหน้าเนี่ย คุณจะต้องเจอด่านอรหันต์จากผู้หลักผู้ใหญ่ทีเดียวนะครับโอกาสที่จะผ่านด่านจึงไม่ง่ายเลยนะครับฉะนั้น นั่ง รอโอกาสต่อไปในสถานการณ์ต่อไปเล็กในสถานีต่อไป อย่างจะดีกว่านะครับในเรื่องของความรักนะครับโอกาสยังไม่ค่อยจะเปิดกว้างเท่าที่ควรนะครับในช่วงนี้ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับมีแฟนอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับความรักที่คุณสะสมมานานเนี่ย ทำให้คุณเข้าใจในตัวตนนะครับมุมสวยงามของอีกฝ่ายอย่างชัดแจ้งนะครับจึงทำให้คุณพร้อมที่จะทุ่มเทสร้างความมั่นคงในความรักต่อไปอย่างไม่มี เหน็ดเหนื่อยนั่นเองนะครับ เพื่อครอบครัวและคนที่คุณรักนะครับที่คุณห่วงใยไปที่สุดนั่นเองนะครับ คุณให้รางวัลในความรักของคุณนะครับโดยการสร้างมูลค่าเพิ่ม ขึ้นในครอบครัวของคุณนะครับสร้างความมั่นคงนะครับด้านครอบครัวในทุกด้านนะครับ ทั้งวิชาความรู้ สะสมทรัพย์เพื่อความมั่นคงในชีวิตคู่ในอนาคตนั่นเอง มาดูมุมตัวเลขนำโชคสำหรับชาวราศีกุมภ์กันบ้างนะครับดาวเด่นของชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้ก็ได้แก่เลข 0 เลข 2 และเลข 5 นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์และชาวราศีมีนในช่วง 29 มิถุนายนถึง 28 กรกฎาคม 65 นะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ